สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมา test สินค้าของคุณลูกค้าชื่ออัจฉรานะคะ สินค้าของลูกค้าเป็นกล่อง MXQ ลูกค้าแจ้งว่า เปิดแอปลุกทีวีไม่ได้นะคะ แจ้งตามในไลน์แล้วก็คือว่าไม่สามารถล็อกอินอีเมลของลูกค้าเข้าที่กล่องได้ เดี๋ยวเราจะมาต่อเครื่องของลูกค้ากันนะคะ อันนี้เราต่อกล่องกับเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่วอยรับประกันของทางร้าน สินค้าเป็นของลูกค้านะคะ ทางร้านนำแค่อะแดปเตอร์ของลูกค้าออกมาต่อนะคะ แต่สาย เอช ดี เอ็ม ไอ ของลูกค้าจะอยู่ด้านใน อันนี้เป็นสายของทางร้าน
ว่าแต่สี่พันห้าไปซื้อซิมที่ลำพูก่อน ก็ซื้อซิมมาเฉยๆไม่ลงทะเบียนเอาซิมเปล่า
ค่ะ กล่องเปิดติดปกตินะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาเชื่อมต่อ Wi-Fi
What time today? No time?
อันนี้เบื้องต้นเราเปิดลองเทสดูนะ คะ
That's why I call you and ask you if you have time.
อันนี้เป็น Wi-Fi ของทางร้าน
You say no, okay, I don't come.
เชื่อมต่อปกตินะคะ
Mm.
จะเห็นได้ว่าลูกค้ายังล็อกอินอีเมลของลูกค้าอยู่นะคะ ทางร้านยังไม่ได้นำอีเมลของลูกค้าออกนะคะ
Okay. Okay, then today very busy, right?
เดี๋ยวเราจะลองเข้าแอป Play Store ที่ลูกค้าแจ้ง ว่าไม่สามารถล็อกอินเข้าได้
I don't know, tomorrow?
และไม่สามารถ ดาวน์โหลดแอปในนี้ได้นะ
You need to have time. You call me when you have time.
คะ
So it's very important. You need to make contact. You you know, uh, I don't know when you have time. Mm.
การเชื่อมต่อช้าหรือเร็วต้องขึ้นอยู่ที่สัญญาณ Wi-Fi ที่กล่องได้รับด้วยนะคะ
Mm.
อันนี้จะเป็นอีเมลของลูกค้านะคะ
How long you need for this? Tomorrow also or?
อยู่ร้านปะเนี่ย
At least one hour.
ค่ะ สามารถเข้ามาได้นะคะ ค้นหาแอปลุกทีวีเจอ และทางนี้จะขึ้นให้อัปเดต แต่ทางร้านขอไม่แนะนำให้ลูกค้าอัปเดตนะคะ เนื่องจากว่า
Eleven,
แอปนี้เป็นแอปที่ทางร้านติดตั้งลงให้
eleven stop
เราขอแนะนำให้คุณลูกค้าค่ะ
Eleven thirty.
ดาวน์โหลดแอปลงใหม่ แล้วถอนการติดตั้งแอปตัวนี้ออก
Thirty thirty. And one o'clock?
Right?
ทำไม
ก็คือแอป Look ที วี จะอยู่ตรงนี้นะคะ
I never have to be at home to open
คลิกขวาหนึ่ง
ยี่สิบสองยี่สิบสอง
แล้วเราก็จะถอนการติดตั้ง
Mm-hmm. Tomorrow one o'clock.
อ่าฮะ
Evening.
ทำไม
If you ask me because I'm
อ่ะฮะตัวสีไหน
Okay.
ตัวสีดำคันใหญ่ สีน้ำเงินไม่ใช่หรอ น้ำเงินดิ
อันนี้กำลังถอนการติดตั้งแอป Look ที วี นะคะ
เขาเปลี่ยน cover
ที่ลูกค้าแจ้งว่า
เพราะว่าก่อนที่เขาจะส่ง
อยู่ๆแอปก็ไม่สามารถดูได้
มันมีสองคัน
จะสังเกตได้ว่าแอป Look ที วี ที่อยู่ตรงนี้หายไปแล้วนะคะ
ทีเนี้ยพี่โรนก็บอกว่า
เราลบออกไปแล้ว
เขาส่งรูปคันแล้ว
เดี๋ยวแอดมินจะติดตั้งให้คุณลูกค้าใหม่ โดยการเข้าไปที่ Play Store ค่ะ
อะไร
ค้นหาแอป Look ที วี ค่ะ ติดตั้งลงใหม่นะคะ
คงไม่ค้างนะ
เดี๋ยวรอให้ กล่องดาวน์โหลดแอปสักครู่หนึ่งนะคะ ตอนนี้แอปกำลังติดตั้งอยู่นะคะ การดาวน์โหลดช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่กล่องได้รับนะคะ
คุณแดนอ่ะพี่นัดคุณแดนมา เสร็จแล้วก็คุณนี่ก็ให้ความร่วมมือ พี่ก็ไม่มีเวลาให้เขา เขาก็มาเสียเที่ยว
ค่ะ ตอนนี้แอปติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลอง test กันนะคะ
Please. But I just got here. You belong down in Arendelle. So, Elsa? Whoa, Elsa, you look different. It's a good difference. And this place, it's amazing. Thank you. I never knew what I was capable of. So sorry about what happened. If I'd known.
สินค้าสามารถใช้งานได้เป็นปกตินะคะ
You don't have to apologize.
สำหรับแอป แอป Look ที วี ที่ลูกค้า
Probably go.
แจ้งว่าไม่สามารถดาวน์โหลดได้
But I just got here.
อัน นี้ทางเราได้ติดตั้งลงให้แล้วนะคะ
กาวตาช้าง เอากาวตาช้างเหรอ เอากาวร้อน กาวร้อน
แล้วเราคลิกขวาออกจากไปหน้าเมนูหลักนะคะ
เข้ามาบอกอะไรตอนนี้ เข้ามาบอกอะไรตอนนี้ พรุ่งนี้เหรอ โอเค
ร้านค้ายังไม่ได้ออกจากอีเมลของลูกค้านะคะ อีเมลของลูกค้ายังอยู่เหมือนเดิมนะคะ เป็นอีเมลที่ลูกค้าล็อกอินทิ้งไว้ และเราก็ใช้อีเมลของลูกค้าในการดาวน์โหลด แอป Look ที วี จะอยู่ด้านหน้านะคะ และแอดมินได้นำแอป Play Store เข้ามาให้อยู่ด้านนี้นะคะ ลูกค้าสามารถคลิกและดาวน์โหลด แอปเพิ่มเติมลงได้นะคะ สินค้าสามารถใช้งานได้ปกติ ขอบคุณค่ะ